ในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเทศกาลของบุญกฐินนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเองเนี่ยก็มีการไปทำบุญกฐินตามวัดต่างๆนะครับ โดยล่าสุดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬของเรา อดีตรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้มีการทอดกฐิน หนึ่งร้อย วัด แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ มีการแจกทานเป็นพระสมเด็จด้วยนะครับ นายพินิจจารุสมบัติประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ และอดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยดอกเตอร์ศิริทัศน์โรจนพฤกษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคอมลิงก์จำกัด พร้อมคณะดอกเตอร์นิวัฒน์คุณอภิญญาแจ้งอริยวงศ์ประธานสายการบินอีวาแอร์และบริษัท เอเวอร์กรีนชิปปิ้งเอเจนซี่ไทยแลนด์จำกัด พร้อมคณะร่วมการทอดถวายกฐินสามัคคีให้กับวัดจำนวนหนึ่งร้อยวัด ที่ตกค้างไม่มีเจ้าภาพถวายกฐินสามัคคีในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อสมทบทุนปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัด วันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และเป็นเจ้าภาพจัดหาทุน สองแสน บาท ซ่อมแซมระบบน้ำบาดาล ให้กับวัดป่าโชติรสธรรมากรอีกด้วย โดยมีนายนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดบึงกาฬเขตสาม พรรคเพื่อไทย ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชน ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมกันอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ มีพระครูโอภาสธรรมรสที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ วัดโชติรสธรรมากร ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยหลังการออกพรรษาชาวบ้านจะรู้กันว่าเป็นฤดูกาลทอดกฐิน ผู้ที่มีทุนทรัพย์และมีจิตศรัทธาก็จะพากันไปจองกฐิน ณ วัดที่ตนศรัทธาเลื่อมใส การจองกฐินนั้นคือการไปแจ้งให้ทางวัดได้ทราบถึงความประสงค์ที่จะถวายกฐิน สาเหตุที่ต้องจองก็เพราะว่าวัดวัดหนึ่งในปีหนึ่งและในเวลาหนึ่งเดือนจะทอดหรือถวายได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หากไม่จองไว้ก่อนอาจไม่ได้ถวายกฐินณวัดที่ต้องการ หรืออาจจะมีผู้อื่นมาจองและถวายก่อน ช่วงเวลานี้เรียกว่าฤดูกฐินหรือว่ากฐินกาล สำหรับบุคคลที่นำผ้ากฐินไปถวายพระภิกษุที่จำพรรษาครบไตรมาสหรือว่าสามเดือน ถือได้ว่าได้บุญกุศลเป็นอันมาก เนื่องจากถวายผ้ากฐินนั้นต้องอาศัยมูลเหตุหลายประการจึงสามารถถวายได้ คือหนึ่งต้องถวายเฉพาะพระภิกษุที่จำพรรษาครบไตรมาส สอง ต้องถวายแด่พระภิกษุไม่จำเพาะรูปใดรูปหนึ่ง สาม ในปีหนึ่งหนึ่งวัดจะรับถวายผ้ากฐินได้เพียงครั้งเดียว สี่ ต้องถวายตามกำหนดเวลา ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือหลังออกพรรษาหนึ่งเดือนเท่านั้น กฐินสามัคคีหรือว่ากฐินพัฒนา คือกฐินที่เจ้าภาพร่วมกันหลายคน กฐินลักษณะนี้มักจะได้ปัจจัยมาทำนุบำรุงและพัฒนาวัด พัฒนาท้องถิ่นมากกว่าแบบอื่น และเพื่อความโปร่งใสและสะดวกในการดำเนินการ มักจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาดำเนินการ กฐินสามัคคีนี้เป็นที่นิยมแพร่หลายมาก ช่วยสร้างความสามัคคีในชุมชนให้มีความรัก ความกลมเกลียวอีกทางหนึ่ง แต่สีสันในงานครั้งนี้นะครับ ในงานทอดกฐินร้อยวัดครั้งนี้นะครับ หลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ นายพินิจจารุสมบัติประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ และอดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้มีการประกาศแจกทานเป็นพระสมเด็จจากวัดระฆัง ด้านหลังเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้า สร้างถวายเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตรงกับรศ หนึ่งร้อยสิบสาม สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมลังสีให้กับผู้ที่มาร่วมงาน คนละหนึ่งองค์ นำกลับไปบูชาแล้วก็แจกบริวารกฐิน ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร เช่นกล้วยเครือ อ้อย มะละกอ มะพร้าว ธงกฐินต่างๆ นะครับ ซึ่งชาวบ้านก็มีการแจกจ่ายกันอย่างคึกคักนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ ที่วัดโชติรสธรรมากรนะครับ ในช่วงฤดูกาลของกฐินนะครับ
ให้สวยร่ำรวยเหมือนนางวิสาขา ขอให้มีพระคุณนั้นรักษา เทวดาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องสุขกายสบายใจ เจริญรุ่งเรืองประสบ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา